คุณเคยสงสัยไหมคะว่า เครื่องเทศบ้านๆอย่างขมิ้นชันที่เราเห็นทุกวัน มันสามารถช่วยบำรุงสมอง ลดความเสื่อมของหัวใจ และป้องกันโรคเรื้อรังได้จริง ๆ หรือ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก 6 เหตุผล ว่าทำไมหมอและนักวิจัยทั่วโลกถึงให้ความสนใจกับขมิ้นชันมากขึ้นทุกวัน และเราจะบอกวิธีใช้ให้ได้ผลสูงสุด แบบที่งานวิจัยยืนยัน
ขมิ้นชัน หรือ turmeric สมุนไพรที่ใช้กันมายาวนานหลายศตวรรษในวัฒนธรรมเอเชีย โดยเฉพาะในอินเดียและไทย ไม่ได้เพียงเป็นเครื่องเทศที่ให้สีสันและกลิ่นหอมในอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสมุนไพรที่มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวาง จนได้รับความสนใจจากแพทย์และนักวิจัยทั่วโลก สารสำคัญที่ทำให้ขมิ้นชันโดดเด่น หัวใจสำคัญที่ทำให้ขมิ้นชันมีคุณสมบัติทางยา คือ สารกลุ่มเคอร์คิวมินอยด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคอร์คิวมิน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์หลัก ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีสรรพคุณทางชีวภาพที่หลากหลาย ฤทธิ์ต้านการอักเสบ Anti-inflammatory เคอร์คิวมินมีประสิทธิภาพในการยับยั้งโมเลกุลที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบในร่างกายหลายชนิด ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการช่วยบรรเทาอาการของโรคเรื้อรังหลายอย่าง เช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ Antioxidant สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายต่อเซลล์ในร่างกาย ซึ่งช่วยลดความเสื่อมของเซลล์และชะลอวัย
การรับรองจากงานวิจัยทางการแพทย์ การศึกษาวิจัยทางคลินิก และเภสัชวิทยาจำนวนมาก ได้เน้นย้ำถึงศักยภาพของขมิ้นชันในด้านต่างๆ ระบบทางเดินอาหาร โรคกระเพาะแปรปรวนและกรดไหลย้อน มีการศึกษาคลินิกที่ระบุว่า การใช้ขมิ้นชันอย่างต่อเนื่อง ให้ผลในการรักษาอาการของโรคกระเพาะแปรปรวนได้ไม่แตกต่างจากการใช้ยามาตรฐานบางชนิด และยังช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดี สุขภาพจิตและระบบประสาท ภาวะซึมเศร้า มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่า ขมิ้นชันมีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการในผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าได้ โรคข้อและกระดูก โรคข้ออักเสบ พบว่าช่วยลดอาการปวดข้อและอาการอักเสบในผู้ป่วยโรครูมาตอยด์ได้อย่างมีนัยสำคัญ การดูแลสายตา มีงานวิจัยจากต่างประเทศที่เริ่มศึกษาบทบาทของขมิ้นชัน ในการบำรุงสายตา และอาจมีส่วนช่วยในโรคเกี่ยวกับดวงตาเช่นต้อกระจก การดูแลผิวพรรณด้วยฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านแบคทีเรียทำให้มีการนำขมิ้นชันมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ความงามอย่างกว้างขวาง เพื่อช่วยลดการอักเสบของผิว บรรเทาอาการระคายเคือง และลดเลือนจุดด่างดำ ขมิ้นชันในระดับโลก ความนิยมของขมิ้นชันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการแพทย์แผนโบราณเท่านั้น แพทย์แผนปัจจุบัน และเภสัชกรจำนวนมาก ก็เริ่มแนะนำให้ผู้ป่วย ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากขมิ้นชันเป็นอาหารเสริม เพื่อส่งเสริมสุขภาพและใช้ร่วมกับการรักษาหลัก ตลาดเติบโต ตลาดผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันทั่วโลกมีมูลค่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในระดับสากล โดยคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดจะเติบโตถึงหลักหมื่นล้านบาทในไม่ช้า การพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีความพยายามในการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มการดูดซึม หรือ bioavailability ของเคอร์คิวมิน เนื่องจากสารนี้ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ยากในรูปแบบปกติ ขมิ้นชันจึงไม่ใช่แค่สมุนไพรพื้นบ้าน แต่เป็นสมุนไพรที่มีศักยภาพระดับโลก ที่นักวิจัยยังคงศึกษาและค้นพบประโยชน์ใหม่ๆอย่างไม่หยุดยั้ง ถือเป็นความภาคภูมิใจของภูมิปัญญาตะวันออก ที่ได้รับการพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
ขมิ้นชันได้รับการยกย่องจากแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมานาน แต่ในปัจจุบันงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ได้ยืนยันสรรพคุณของเคอร์คิวมิน สารออกฤทธิ์หลัก จนแพทย์ทั่วโลกให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นด้านสุขภาพ ปัญหาใหญ่ที่สุดของเคอร์คูมิน คือการถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้น้อยมาก Bioavailability ต่ำ เนื่องจากมันละลายน้ำได้ไม่ดี และถูกร่างกายกำจัดออกอย่างรวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์จึงได้พัฒนานวัตกรรมที่เรียกว่า เทคโนโลยีเพิ่มการดูดซึม การจับคู่ระหว่างเคอร์คิวมิน ในขมิ้นชัน กับไพเปอรีนในพริกไทยดำ นั้นเป็นตัวอย่างคลาสสิกของความชาญฉลาดในธรรมชาติที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ กลไกการทำงานร่วมกัน เพิ่มการดูดซึม 2,000%การศึกษาในมนุษย์พบว่าการรับประทานเคอร์คิวมิน ร่วมกับไพเปอรีน ในปริมาณที่เหมาะสม สามารถเพิ่มระดับเคอร์คิวมิน ในกระแสเลือดได้สูงขึ้นถึง 2,000%หรือ 20 เท่า เมื่อเทียบกับการรับประทานเคอร์คิวมินเพียงอย่างเดียว เพิ่มการซึมผ่านของเซลล์ลำไส้ Increase intestinal permeability ไพเปอรีนมีคุณสมบัติที่สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ลำไส้ ให้มีความยืดหยุ่นหรือเปิดมากขึ้นเล็กน้อย การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้โมเลกุลของเคอร์คิวมิน สามารถซึมผ่านเยื่อบุลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้ง่ายขึ้น
การรวมกันของขมิ้นชันกับพริกไทยดำจึงเป็นวิธีการทางธรรมชาติ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเคอร์คิวมินได้อย่างน่าทึ่ง และเป็นที่ยอมรับในวงการอาหารเสริมสุขภาพทั่วโลกค่ะ ขมิ้นชัน โดยเฉพาะสารเคอร์คิวมิน ไม่ได้มีประโยชน์ แค่ระบบทางเดินอาหาร และข้อต่อเท่านั้น แต่ยังขยายขอบเขตการทำงาน ไปถึงการปกป้องหัวใจ หลอดเลือด และสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่แพทย์ทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ผลของขมิ้นชันต่อหัวใจและหลอดเลือด โรคหัวใจและหลอดเลือด มักมีสาเหตุหลักมาจากการอักเสบเรื้อรัง หรือภาวะเครียดออกซิเดชัน ซึ่งเคอร์คิวมินมีกลไกสำคัญในการเข้าแก้ไขปัญหานี้ 1. ลดการอักเสบของหลอดเลือด ตัวบ่งชี้การอักเสบ งานวิจัยหลายชิ้นระบุว่า การรับประทานเคอร์คิวมินเป็นประจำ ช่วยลดระดับของ CRP ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของการอักเสบในร่างกาย และมักมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคหัวใจ กลไกการยับยั้ง NF kappa B เคอร์คิวมินสามารถยับยั้ง NF kappa B ซึ่งเป็นโปรตีนที่ควบคุมการตอบสนองของการอักเสบ การยับยั้งนี้ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในผนังหลอดเลือดได้ 2. ส่งเสริมสุขภาพผนังหลอดเลือด เพิ่มไนตริกออกไซด์ เคอร์คิวมินช่วยเพิ่มการสร้าง หรือเพิ่มชีวประสิทธิภาพของไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นโมเลกุลสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว การขยายตัวที่ดีขึ้น ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้คล่องตัว และลดความดันโลหิต ปกป้องจากการทำลายของอนุมูลอิสระ เคอร์คิวมินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยป้องกันไม่ให้อนุมูลอิสระทำลาย NO และโครงสร้างของหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่น และแข็งแรงขึ้น 3. ลดความเสี่ยงภาวะเมตาบอลิกซินโดรม เคอร์คิวมินมีบทบาทในการปรับปรุงการเผาผลาญไขมันและน้ำตาลในร่างกาย ช่วยลดระดับไขมันที่ไม่ดี LDL และไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อสรุปที่สำคัญที่สุด รูปแบบสำคัญกว่าปริมาณ ในการดูแลสุขภาพหัวใจและสมอง การเลือกผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันที่มีนวัตกรรมการเพิ่มการดูดซึม นาโน ไลโปโซโม หรือไฟโตโซม มีความสำคัญมากกว่าการเน้นปริมาณเคอร์คิวมินที่สูงมาก ในรูปแบบผงทั่วไป เพราะรูปแบบที่ดูดซึมได้ดีกว่า จะใช้ปริมาณเคอร์คิวมินจริง ๆ น้อยกว่ามาก แต่ให้ผลลัพธ์ในกระแสเลือดสูงกว่า ระยะเวลา ผลลัพธ์เชิงบวกต่อโรคเรื้อรัง หัวใจ และสมอง มักจะปรากฏให้เห็นเมื่อมีการรับประทานอย่างต่อเนื่องในระยะเวลานาน ตั้งแต่ 3 เดือนถึง 1 ปี ความปลอดภัย ขมิ้นชันจัดเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูง และสามารถรับประทานในปริมาณมากได้ แต่สำหรับผู้ที่มีภาวะโรค หรือรับประทานยาประจำ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้เสมอ เนื่องจากเคอร์คิวมินอาจมีผลต่อการทำงานของยาบางชนิดได้
เห็นไหมคะว่า ขมิ้นชันไม่ได้เป็นแค่เครื่องเทศบ้านๆ แต่มันคือสมุนไพรมหัศจรรย์ที่หมอทั่วโลกพูดถึง ถ้าคุณอยากเริ่มดูแลสมอง ข้อ และหัวใจอย่างธรรมชาติ เลือกขมิ้นชันคุณภาพสูงและใช้เป็นประจำ กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ แชร์ให้เพื่อนและคนที่คุณรัก และคอมเมนต์เล่าประสบการณ์การใช้ขมิ้นชันของคุณด้านล่าง เราอยากรู้ว่าคุณเห็นผลอย่างไรบ้าง